ใครที่อยากได้ขับฟรี เก้าสิบ วัน ได้โปรยางใหม่ได้ส่วนลด สามหมื่น กระบะคันนี้เลยจ้า Chevrolet Colorado นะคะ สองจุดห้า ตัว แอล ที นะคะ FGT ค่ะคุณลูกค้า ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่ขายค่ะ เอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า ได้ขับฟรีด้วยนะคะ เก้าสิบ วันซันช่วยจ่ายค่างวดด้วย หนึ่งงวด โปรยางใหม่ด้วยจ้า บอกเลยว่าหรูหรามากเลย มีกระชังด้านบนตัดด้วยโครเมียม ด้านล่างอีก บอกเลยว่าน่าดุมากเลย ไฟก็ตัดขอบตัดมุมดุมากๆค่ะคุณลูกค้า ด้านล่างมีไฟตัดหมอก คุณลูกค้ามาดูภายในคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังของเขานะ ที่นั่งจะเป็นเบาะหนัง ที่พิงจะเป็นเบาะผ้านะคะ ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีเทาตัดด้วยสีดำนะคะ เป็นลายตัวทีเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ไปดูหน้าคอนโซลของเขานะคะ มี navigator ด้วย สามารถรับสายวางสายได้ หน้าจอ touch screen เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดทุกอย่างเลย แอร์เป็นแอร์ on the rock ปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed ค่ะ คุณลูกค้าคันนี้หล่อมากเลย กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะคะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้รถกระบะเชฟ ส่วนลด สามหมื่น มีขับฟรี เก้าสิบ วันซันช่วยจ่ายค่างวด หนึ่งงวด ได้โปรยางใหม่เฉพาะคันด้วย ต้องคันนี้เลย